บทที่หนึ่ง เรียนรู้อักษรฮันกึลหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับฮันกึล ตัวอักษรฮันกึลประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยพระเจ้าเซจงมหาราช แห่งราชวงศ์โชซอน ซึ่งก่อนหน้านั้นชาวเกาหลีใช้ตัวอักษรจีนในการเขียนค่ะ อย่างไรก็ตามตัวอักษรจีนยากและเป็นอุปสรรคต่อประชาชนทั่วไปที่ไม่รู้หนังสือ ดังนั้น พระเจ้าเซจงจึงคิดค้นประดิษฐ์ตัวอักษรที่เรียกว่าฮันกึล เพื่อให้ประชาชนทั่วไปใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้น การสร้างสระมีรูปแบบดังนี้ค่ะ จุดกลมๆหมายถึงท้องฟ้า ขีดแนวตั้งหมายถึงคน ขีดแนวนอนหมายถึงพื้นดิน พระเจ้าเซจงมหาราชประดิษฐ์สระ อา ยา อ ยอ โอ โย อู ยู ขึ้นจากองค์ประกอบสามอย่าง คือท้องฟ้า พื้นดิน คน สระอื่นๆก็เกิดจากแนวคิดดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะ การสร้างพยัญชนะมีรูปแบบดังนี้ พยัญชนะพื้นฐาน คือ นือ มือ ซือ อือ เป็นเสียงที่เกิดจากอวัยวะส่วนต่างๆของปาก เมื่อเพิ่มปริมาณลมที่มากขึ้นในการออกเสียง จะทำให้พยัญชนะพื้นฐานเหล่านี้กลายเป็นพยัญชนะเสียงหนัก คือ ท พ ช ลองออกเสียงดูไหมคะ คือ คือ ทือ ท พื พ ชื ช เมื่อเขียนพยัญชนะตัวเดียวซ้อนกันจะได้พยัญชนะ กึ ตึ ป ซ จื ซึ่งออกเสียงไม่พ่นลม เราลองมาเปรียบเทียบเสียงกันดูนะคะ คือ กึ ทือ ตึ พื ป ซ ซ ชื จื การสร้างพยางค์มีรูปแบบดังนี้ พยางค์ประกอบไปด้วยพยัญชนะและสระ ในการเขียนพยางค์ทุกพยางค์จะต้องมีพยัญชนะและสระอย่างน้อยหนึ่งตัว พยัญชนะไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ เช่นเดียวกับสระก็ไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ อย่างไรก็ตาม ในภาษาเกาหลี ถ้าพยางค์ไม่มีเสียง พยัญชนะต้นจะเขียนด้วยพยัญชนะอีอึง ที่เปรียบได้กับพยัญชนะไม่มีเสียง พยัญชนะสามารถเป็นพยัญชนะต้น และตัวสะกดได้ค่ะ เราลองมาดูรูปแบบพยางค์ต่างๆกันดูนะคะ แบบที่หนึ่ง พยัญชนะบวกสระแนวตั้งค่ะ เช่นคำว่า นา ต่อไปเป็นพยัญชนะบวกสระแนวนอนค่ะ เช่นคำว่า โน แบบที่สอง พยัญชนะ อีอึงไม่ออกเสียง กับสระแนวตั้งค่ะ เช่นคำว่า อา ต่อไปเป็นพยัญชนะ อีอึงไม่ออกเสียง กับสระแนวนอน เช่นคำว่า โอ เรามาดูรูปแบบที่สามกันนะคะ พยัญชนะกับสระแนวตั้งค่ะ แล้วยังมีพยัญชนะตัวสะกดด้วยนะคะ เช่นคำว่า ผับ ต่อไป พยัญชนะบวกสระแนวนอน แล้วก็มีพยัญชนะตัวสะกดด้วยนะคะ เช่นคำว่า มุน รูปแบบของพยางค์แบบที่สี่ พยัญชนะอีอึงไม่ออกเสียง กับสระแนวตั้ง และมีพยัญชนะตัวสะกด เช่นคำว่า อัน พยัญชนะอีอึงไม่ออกเสียง กับสระแนวนอน และมีพยัญชนะตัวสะกดด้วย เช่นคำว่า อุง สระหนึ่ง ภาษาเกาหลีมีสระทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว มีสระที่เขียนในแนวตั้งคือ อี อา ยา อ ยอ และสระที่เขียนในแนวนอนคือ อือ โอ โย อู ยู การออกเสียงสระ พร้อมที่จะฝึกออกเสียงกันหรือยังคะ ก่อนอื่นลองหากระจกมาส่องระหว่างที่ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ ฝึกออกเสียงให้รูปปากตรงตามรูปภาพต่อไปนี้ค่ะ เราจะฝึกออกเสียงกันทั้งสระแนวตั้ง และแนวนอนค่ะ
이, 아, 야, 어, 여, 으, 오, 요, 우, 유.
เรามาลองฝึกกันอีกครั้งไหมคะ ข้อหนึ่ง ลองออกเสียงสระอาค่ะ แล้วฝึกออกเสียงสระอค่ะ รูปปากของสระอาและสระอแตกต่างกันอย่างไรคะ ลองเปิดปากกว้างเมื่อออกเสียงสระอา แล้วลดปากให้แคบลง เมื่อออกเสียงสระอค่ะ ลองออกเสียงสระอา และสระอสลับกันหลายๆครั้ง โดยลองเปรียบเทียบรูปปากค่ะ อา อ อา อ ข้อสอง ลองออกเสียงสระอูค่ะ แล้วฝึกออกเสียงสระโอค่ะ รูปปากของสระอู และสระโอ แตกต่างกันอย่างไรคะ เมื่อออกเสียงสระอู รูปปากจะเป็นรูปวงกลม แล้วยื่นไปด้านหน้า เมื่อออกเสียงสระโอ รูปปากจะเป็นวงกลม แต่เปิดปากขึ้นเล็กน้อย ลองออกเสียงสระอู และสระโอ สลับกันหลายๆครั้ง โดยเปรียบเทียบรูปปากค่ะ อู โอ อู โอ ข้อสาม ลองออกเสียงสระอีค่ะ แล้วฝึกออกเสียงสระอือค่ะ รูปปากของสระอี และสระอือ แตกต่างกันอย่างไรคะ เมื่อออกเสียงสระอี ลิ้นจะยื่นไปทางด้านหน้ามากกว่าการออกเสียงสระอือ การออกเสียงสระอือไม่จำเป็นต้องยื่นลิ้นไปด้านหน้า ไม่ต้องทำปากเป็นรูปวงกลม และไม่ต้องเปิดปากกว้าง เพียงแค่ปล่อยลมออกมา เปิดปากเพียงเล็กน้อย และออกเสียงอย่างเป็นธรรมชาติ ลองออกเสียงสระอี และสระอือ สลับกันดู โดยสังเกตรูปปากค่ะ อี อือ อี อือ ต่อไปนี้เราลองมาเรียนรู้และฝึกออกเสียงสระประสมกันนะคะ สระแนวตั้งที่มีเส้นแนวนอนสั้นๆสองเส้น สระยาและยอ และสระแนวนอนที่มีเส้นแนวตั้งสั้นๆสองเส้น คือ สระโย และยู เรียกสระประสมค่ะ ข้อหนึ่ง ลองออกเสียงสระยา ค่ะ แล้วฝึกออกเสียงสระยอค่ะ เมื่อออกเสียงสระยา ให้ออกเสียงสระอีสั้นๆ และออกเสียงสระอายาวๆ ต่อเนื่องกัน และพร้อมๆกัน เมื่อออกเสียงสระยอ ให้ออกเสียงสระอีสั้นๆ และเสียงสระอ ยาวๆ เราจะไม่ออกเสียงสระทั้งสองตัวด้วยความยาวที่เท่ากันค่ะ ยา ยอ ยา ยอ ข้อสอง ลองออกเสียงสระโยค่ะ แล้วฝึกออกเสียงสระยูค่ะ เมื่อออกเสียงสระโย ให้ออกเสียงสระอีสั้นๆ และออกเสียงสระโอยาวๆ ต่อเนื่องและพร้อมๆกัน เมื่อออกเสียงสระยู ให้ออกเสียงสระอีสั้นๆ และเสียงสระอูยาวๆ เราจะไม่ออกเสียงสระทั้งสองตัวด้วยความยาวที่เท่ากันค่ะ โย ยู โย ยู ต่อไปการเขียนสระ ถ้าอย่างนั้นสระเขียนอย่างไรนะคะ เมื่อเขียนสระแนวตั้ง เริ่มจากด้านบนลงล่าง สระแนวนอน เริ่มจากซ้ายไปขวา ถ้าอย่างนั้นมาลองเขียนกันดูไหมคะ เขียนสระแนวตั้งให้เหมือนคนยืน และเส้นแนวนอนก็เขียนสั้นๆค่ะ สระแนวนอนให้ลากเส้นแนวนอนเหมือนกับพื้นราบ แล้วลากเส้นแนวตั้งสั้นๆค่ะ เรามาลองฟังเสียงสระ แล้วอ่านตามพร้อมกับเขียนไปด้วยค่ะ
이, 아, 야, 어, 여, 으, 오, 요, 우, 유.
เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ลองฟังเสียงสระอีกครั้ง แล้วอ่านตามค่ะ
이, 아, 야, 어, 여, 으, 오, 요, 우, 유.
พยางค์ต้องมีพยัญชนะและสระ แต่ถ้าพยัญชนะต้นไม่มีเสียง ใช้ตัวอักษรอีอึงแทนค่ะ สระแนวตั้งจะเขียนไว้หลังตัวอักษรอีอึง สระแนวนอนจะเขียนไว้ใต้ตัวอักษรอีอึงค่ะ จงฟังแล้วอ่านตาม พร้อมเขียนค่ะ
이, 아, 야, 어, 여, 으, 오, 요, 우, 유.